จริง ๆ แล้วการกำกับของผมอะอยู่กับการอ่านบทร่วมกันกับนักแสดงมากกว่าการไปออกกองอีกนะครับ เราจูน character จูนวิธีคิดจูน inner กันจนแม่นมากพอแล้วอะวันที่ไปออกกอง ผมให้นักแสดง carry ตัวละคร ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ถ้าถึงจุดหนึ่งที่นักแสดงกับตัวละครเป็นคนคนเดียวกันได้แล้วเขามีความเข้าใจที่ถูกต้องกับสถานการณ์แล้ว ผมว่าเขาจะพูดหลุดจากบทไป หรือไม่เท่าบท แต่มันยังได้ความรู้สึกเท่าเดิมอยู่แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอครับสำหรับผมผมพึงพอใจทุกซีนเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ไปกำกับนักแสดงแล้วฮะ
ในหกกันมาตั้งหนึ่งเทคหนึ่ง
ฮาแทบทุกช็อตเลยจัดไป
ผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับมันมีหนังไทยอยู่เรื่องหนึ่งนี่เป็นค่ายหนังไทยยักษ์เลยนะครับค่ายนี้หนังไทยออกมาเมื่อไหร่โกยเงินทะลุ100 ล้านเกือบทุกเรื่องเลยนะครับตอนที่ผมได้ยินชื่อหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นหนังหล่อ romantic comedy ผมก็ตกใจผมก็ไปดูอ๋อ คนที่อยู่เบื้องหลังนี้คือคนนี้ครับเมธครับสวัสดีครับเมธครับ
สวัสดีครับพี่เฮนรี่ครับสวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
หนังเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรนะฮะ
ชื่อเรื่องว่าอ้ายคนหล่อลวงครับ
อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ
อ้าวอยู่เลยทุกคน
เปล่าครับ ผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่นักสืบ แต่ผมเป็น
คมมากถ้าเทียบกับชื่อสองเรื่องที่แล้วว่าคมแล้วนะเรื่องนี้คมอีก
ครับ
ในด้านครีเอทีฟเนี่ยชื่อนี้มาได้ยังไงฮะ
ชื่อนี้ถูกตั้งโดยพี่เดียวครับ พี่เดียววิชพัฒน์ตอนแรกพอหนังตัดเสร็จอ่ะเราก็มีแค่
อ๋อ
working title เป็นปกตินะครับ แล้วก็ดูหนังไปแล้วรอบนึงก็ยังไม่มีชื่อจนพี่เดียวก็ไปพยายามคิดมาหลายชื่อมากแล้ววันหนึ่งพี่เดียวก็มาพูดชื่อให้ฟังในห้องประชุมครับ หลายชื่อเหมือนกันครับ แต่พอพูดชื่อนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนตาเป็นประกายพร้อมๆกัน ก็รู้สึกว่า mood and tone ของชื่อมันถูกต้อง มันก็บอกเล่าเนื้อหาได้ในพยางค์อันสั้นๆ
ใช่เพราะว่าแค่ชื่อเนี่ยมันทำให้เราจินตนาการเห็นตั้งแต่ตอนแรกของหนังถึงเกือบตอนจบเลย
ครับ
โดยคร่าวๆคอนเซปต์หนังเนี่ยมาได้ยังไงเมธ
จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วครับ ผู้ที่ริเริ่มไอเดียก็เป็นโปรดิวเซอร์นะครับ คือพี่เก้งกับพี่วัน เป็น2บุคคลที่มักจะมีไอเดียที่น่าสนใจขึ้นมาเสมอครับ ผมก็เป็นผู้ที่รับเอาไอเดียนั้นมา develop ให้มันไปถึงปลายทางให้ได้
โดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้อ่ะ
ลูกหนี้เป็นใคร
แฟนเก่าฉันเอง
พี่ปล่อยผมเฮ้ยพี่ปล่อยผมปล่อยผมพี่
พี่ปล่อยผมละ
แฟนเก่าเบี้ยวหนี้
ทำไมต้องเป็นณเดชน์ทำไมต้องเป็นใบเฟิร์น
คนที่จะมารับบทเป็นนักต้มตุ๋นในเรื่องนี้ครับเขาต้องมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดูไม่มีพิษมีภัยผมรู้ว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์เยอะมาก การที่เขาได้รับพรีเซนเตอร์มากมายมันบ่งบอกถึงว่าเขามีความน่าเชื่อถือในการ present อะไรบางอย่างสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คล้ายๆกับคุณสมบัติที่นักต้มตุ๋นที่ดีมันควรจะมีมั้งครับ
ความน่าเชื่อถืออ่ะ
ความน่าเชื่อถืออย่างณเดชน์ก็จะเป็นคนที่มีความจริงจังในทางด้านวิชาชีพของเขาการแสดงเขาจริงจังมากซึ่งแน่นอนนักต้มตุ๋นต้องจริงจังอะถ้าไม่จริงจังหลอกคนไม่ได้ครับ
ถูก <laughs> ใช่ ถูก
ผมดีใจที่ได้เป็นคนแรกที่ดึงส่วนนี้ของเขาออกมาให้คนดูเห็นนะครับตัวเขาเองก็ happy มากที่ได้เผยมุมนี้แบบที่ไม่เคยได้เล่นในละครหรือว่าอะไรมาก่อนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมไม่ทำคนเพี้ยน
ในเมื่อมีคนหลอกก็ต้องมีคนถูกหลอกนั่นก็คืออีนาในเรื่องคือรับบทโดยใบเฟิร์นครับผมว่าคนถูกหลอกนี่เล่นยากไอ้คนหลอกนี่ว่าเล่นยากแล้วคนถูกหลอกเล่นให้เนียน
ถูก
สำหรับผมว่ายากกว่าผมก็อยากได้ทำงานกับนักแสดงที่มีฝีมือที่สุดที่จะรับลูกสาวอีนาของผมเนี่ยไปดูแลอะไรเงี้ยครับผมก็เห็นงานของใบเฟิร์นตั้งแต่เรื่องแรกคือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเขาเก่งมากอะฮะกับการ carry ตัวละครเรื่องนี้ได้ในอายุวันนั้นนะครับแล้วก็เห็นการเติบโตของใบเฟิร์นในการรับบทต่างๆมาตลอดก็รู้สึกว่าไว้ใจที่จะให้ใบเฟิร์นมาดูแล character อีนาให้
ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิงใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อ แต่เราต้องหาทีมช่วย คนแรก
พี่ชายพี่เองชื่อโจน
โจรภาษาอังกฤษอะเหรอ
โจรภาษาไทยนี่แหละ ขโมยขโจรน่ะ
คลานตามกันออกมาจาก
แล้วทำไมต้องเป็นเผือก
การต้มตุ๋นในเรื่องครับมันเป็นเกมที่ต้องใช้ player หลายคนมันก็ต้องมีตัวละครเพิ่มเติมขึ้นมาตัวหนึ่งที่มาช่วยดำเนินการหลอกก็คือพี่เผือกผมคิดว่าตัวนี้ต้องเป็นนักแสดงที่คนเห็นปุ๊บแล้วไม่มีคำถามเลยครับว่าคนนี้ต้องเจ้าเล่ห์แน่ๆเพราะเราไม่ได้ intro เขาเหมือนกับตัวพระเอกถูกไหมครับคนดูต้องไม่มีคำถามในนาทีที่เขาโผล่ขึ้นมาแล้วก็ต้องฉูดฉาดพอต้อง
ถูก
dynamic เพียงพอที่จะทำให้แบบมาถึงแล้วสนุกเลยก็นึกถึงพี่เผือกขึ้นมา
อาจารย์ของผมเนี่ยน่าจะเป็นพ่อของทาวเวอร์
moment ของหนังเนี่ยที่เมฆวางไว้เนี่ยเป็น moment แบบค่อยๆบิวสู่องค์ของไคลแม็กซ์หรือว่าทุกๆองค์เนี่ยมันมีมุกเพื่อทุบหัวให้คนดูรู้สึกอึ้งตลอดเวลาด้วยเสียงหัวเราะ
เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำแบบนี้เลยครับพี่เฮนรี่ผมอยากทำหนังต้มตุ๋นที่มันดำเนินไปด้วยความสนุกครับดำเนินไปด้วยความตลกแล้วก็รู้สึกโรแมนติกกับความรักที่มันแบบอยากให้เกิดขึ้นแต่ก็ไม่เชียร์ให้เกิดขึ้นนะมันคือคนคนหนึ่งกับนักต้มตุ๋นเลยครับมันเป็นอารมณ์อย่างนี้ที่เราจะประคองให้มันไปได้ทุกๆนาทีของหนังอะไรเงี้ยครับ
พี่ว่าดีนะพี่ว่ามันเป็นวิธีการที่สามารถที่จะทำให้คนดูเนี่ยเกิดปฏิสัมพันธ์ตลอดเวลาเพราะเวลาเราดูหนังต้มตุ๋นเนี่ยไอ้องค์กลางเนี่ยมันจะเป็นองค์ที่
ใช่ครับ
<laughs> รู้สึกน่าเบื่อมากอะ
ครับ
แล้วต้องไปลุ้นถึงตอนท้ายว่ามันจะลงเอยยังไง
ครับ
แต่อันนี้มันการที่จะหยอดมุกเข้าไปแล้วเคยนับไหมว่ามุกที่เราหยอดเข้าไปมันมากขนาดไหน
โอ้ไม่ได้นับครับ <laughs> คือจริงๆไม่ได้คิดถึงเรื่องมุกเป็นเรื่องแรกครับแล้วก็เป็นอย่างที่พี่เฮนรี่พูดเมื่อกี้เลยครับว่าตรงกลางมันมักจะตกท้องช้างหนังต้มตุ๋นผมและทีมเขียนบทใช้เวลากับการเขียนบทเรื่องนี้นานมากครับมันเป็นสิ่งยากที่ไม่เคยทำมาก่อนครับแล้วก็ลองผิดลองถูกแบบนานมากๆครับ2
ใช่
ปี
ฮะ
ผมเขียน
2 ปี
2 ปีนะครับ
โอ้อยู่กับมัน
ทุกวันทุกวันครับ2
2 ปีฮะ
ปีก็ผิดทางไปนู่นไปนี่จนสุดท้ายมันก็ได้บทภาพยนตร์ที่ทุกคนพึงพอใจมั่นใจนักแสดงมั่นใจนะครับ
หมาป่าอย่างไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขย้ำแกะ
ไม่คิดระแวงหรอกว่าแกจะหลอกมันหรือเปล่า
หนังเรื่องนี้มี moment อะไรที่คิดว่าคนดูจะต้องได้สิ่งดีๆกลับไป
สำหรับผมผมพึงพอใจทุกซีนเลยนะครับพี่เฮนรี่พึงพอใจตั้งแต่วันแรกที่ไปกำกับนักแสดงแล้วฮะออกกองด้วยความสบายใจสุดๆเลยครับเห็นนักแสดงรับ character ตัวละครไปดูแลครับแล้วก็จนวันที่เอามาตัดต่อเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นจนวันที่หนัง final ผมดูหลายสิบรอบมากความรู้สึกผมยังไม่ลดลงมัน entertainment มากเลยครับสำหรับผมมันบันเทิงทุกๆซีนมันน่าจะเป็นหนังที่มีความสุขมอบความสุขให้กับคนดูได้ในช่วงปลายปีนี้ครับพี่เฮนรี่
อยากจะฝากอะไรให้กับคนดูที่กำลังจะไปหาหนังดีๆเรื่องหนึ่งที่ให้ข้อคิดดีๆ
จริงๆความตั้งใจแรกความตั้งใจที่ใหญ่ที่สุดคือความบันเทิง เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมพอจะทำได้อย่างน้อย2 ชั่วโมงที่อยู่ในโรงหนังอ่ะโยนเรื่องทุกข์ใจออกไปเข้ามานั่งดูหนังแล้วก็หัวเราะไปกับหนังสนุกไปกับหนังนี่คือความตั้งใจแรกใหญ่ๆนะครับสิ่งที่ได้ติดตามมาครับผม research เยอะมากกับการเขียนบทเรื่องนี้ผมว่าคนดูหนังเรื่องนี้ครับหลังจากนี้ถ้ามีพวกนักต้มตุ๋นโทรมา
จะรู้ทันที
หรือว่ามีอะไรกลิ่นตุ่ๆเกิดขึ้นรอบๆตัวผมว่ามันอาจจะเป็นแบบเกราะป้องกันอะไรบางอย่างให้เขามีภูมิใช่ครับให้ไม่ถูกหลอกครับมันอาจไม่มากก็น้อยผมว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นวัคซีนที่ฉีดให้คนดูหนังได้ครับ
ภูมิต้านทาน คำถามคันใจนิดนึง
ครับผม
จะมีภาค2ไหมเมฆ
ยังรักตัวละครทุกตัวอยู่นะครับแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเคมีที่ อยากเห็นอีกผมอยากเห็นอีกนะครับแต่ถ้าจะทำอ่ะเหมือนผมต้องเริ่มเขียนบทตอนนี้เลยครับผมเขียนตอนนี้เลยได้ไหมครับเพราะเรื่องที่แล้วก็2 ปีนะครับไม่รู้
นับหนึ่งจากวันนี้เผื่อไว้ก่อน
ใช่ครับ เรื่องภาค2ก็คงต้องใช้เวลาอีกประมาณนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเขียน
ถูกต้องขอให้หนังเรื่องนี้ประสบผลสำเร็จเยอะๆแล้วก็เป็นหนังกู้ชาติหนังไทยปีนี้
ครับ ครับ
เพราะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เลวร้ายมากสำหรับทุกๆคนสำหรับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั่วโลกโรงหนังแต่ว่าเมืองไทยเราค่อนข้างโชคดีที่เรากลับมาและพี่เชื่อว่า
ครับ ครับ ครับ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่กลับมาแข็งแรงมากดูจากหนังที่ผ่านๆมา
ครับ
แล้วก็ขออวยพรให้ปังๆสุดๆเลย
โอ้ ขอบคุณครับพี่เฮนรี่ขอบคุณนะครับ
ครับ
A6 กันมาตั้งหนึ่งเทคหนึ่ง กล้องเบียนเลยค่ะ
พี่ตดอะผมไม่ได้ยินเสียง action ด้วย